ได้รถที่มันดู สภาพ ดีเหมือนเดิมที่สุด ดีกว่าไปได้รถที่แต่งมามากๆเพราะกังวลว่ารถอาจจะ ช้ำใช้งานมาเยอะมีปัญหาไม่ทนุถนอมเพราะงั้นเราก็จะตัดประเด็นรถที่มีการตกแต่งออกไปนะ มาดูคันนี้ ก็เป็นรถเรียกว่าสภาพรถบ้านพร้อมใช้งานนะครับนะมันก็มีหลากหลายรูปแบบทั้ง4ประตู เก๋ง5ประตูเก๋งแวนนะฮะทีนี้ ประเด็นที่ถ้าเราจะดูตรงพวกนี้ แน่นอนถ้าเราไม่ได้เน้นความสวยงามตกแต่งเพิ่มเติมเราก็ต้องมาดูเขาเรียกภาพรวมของรถ สี ตัวถังนะครับสี บางพอไหมมีรอยชนรอยทำสีไหมนะครับรถ ยังสะอาดภายนอกภายในตัวเครื่องยนต์นี่ก็สำคัญเพราะว่าอายุการใช้งานของรถส่วนใหญ่เห็นหลักๆก็คือถ้าแสนโลแรกมันก็ต้องมีการ maintenance ในหลายๆจุด นะครับช่วงล่างก็เหมือนกันเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนอะไรนะทีนี้ถ้าสังเกตจากเครื่องยนต์เราก็ดูว่าไอ้ตรงขอบฝาเครื่องยนต์มันมีรอยน้ำมันเยอะไหมซึมไหมนะครับสตาร์ท ติดง่ายไหมนะครับความสะอาดของเครื่องยนต์แล้วก็ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็จะไม่ได้ค่อยกังวลเท่าไหร่แต่เป็นเกียร์ ออโต้ก็คงต้องดูว่า เวลาเราเข้าเกียร์ปุ๊บดันจากเกียร์ P มาเกียร์ P เกียร์ N มาเกียร์ D เนี่ย มันตอบสนองการเปลี่ยนเกียร์ไวไหม ถ้ามันช้าระดับ2 วิ 3 วินี่ก็คือก็ต้องมองแล้วว่า เอ๊ะเกียร์จะมีปัญหาหรือเปล่านะครับแต่ถ้าสับเกียร์ลงมาจาก P จาก N มา D ปุ๊บปั๊บ สักภายใน1 วิเนี่ยถือว่ายัง โอเคยังดีอยู่นะทีนี้ไอ้พวกแนวรถบ้านเนี่ย เราใช้ก็คือจริงก็เพื่อความสบายใจใช่ไหมครับขับรถไปทำงานออฟฟิศไปเช้าเย็นกลับ